ต่อกันที่กรณีของนางแบบสาวอินฟลูเอนเซอร์หน้าตาดีสุดเซ็กซี่นะครับฉายาของเธอก็คืออิงฟ้าอารยานั่นเองครับซึ่งทั้งในบัญชี Facebook นะครับแล้วก็ Instagram ส่วนตัวของเธอมีผู้ติดตามร่วมกว่า 200,000 คนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมพฤติการของเธอก็คือได้มีการทำคอนเทนต์โฆษณาแล้วก็แปะลิงก์นะครับอยู่บนช่องทางแพลตฟอร์มของเธอมีการชักชวนหรือว่ามอมเมาเยาวชนนะครับให้เข้ามาเล่นการพนันออนไลน์ซึ่งนะครับรายได้ของเธอค่อนข้างที่จะน่าสนใจเห็นบอกว่านะครับได้รายได้เดือนละประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับล่าสุดทางตำรวจสืบนครบาล
โอ้โฮ
IDMB นะครับก็รวบตัวอิงฟ้าอารยาได้เรียบร้อยแล้วครับ ยังคงเดินหน้าจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบรรดาเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงนี่นะครับมักจะมีการแปะลิงก์โฆษณาชักชวนให้ผู้คนไปเล่นเว็บพนันออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆนี่นะครับสืบเนื่องจากชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบนครบาล IDMB ได้สืบสวนหาข่าวทราบว่านางสาวอารยาซึ่งเธอเป็นนางแบบสาวอินฟลูหน้าตาดีมีพฤติการทำคอนเทนต์แปะโฆษณาให้กับเว็บพนันออนไลน์หลายเว็บไซต์นะครับแล้วก็มีการระบุชื่อเว็บไซต์แปะลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์พนันออนไลน์เพื่อที่จะชักชวนให้ประชาชนทั่วไปไปเล่นพนันออนไลน์อีกทั้งยังเป็นการมอมเมาเยาวชนให้หลงผิดเข้าเล่นการพนันอีกด้วยนั่นเองครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบนครบาลพร้อมด้วยนักเรียนหลักสูตรสืบสวนคดีอาญารุ่นที่ 115 หรือเรียกสั้นๆก็คือสืบ 115 นะครับได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายค้นต่อศาลอาญามีนบุรีเพื่อทำการตรวจค้นและตรวจยึดสิ่งของที่มีไว้หรือใช้ในการกระทำความผิดดำเนินการจับกุมนางสาวอารยาสุวรรณโชติอายุ 28 ปีเนี่ยฮะคนที่นั่งกลางแล้วก็เบลอหน้าเอาไว้
ค่ะ
หรือชื่อเล่นก็คืออิงฟ้านะครับนางแบบสาวอินฟลูเอนเซอร์หน้าตาดีทำคอนเทนต์โฆษณาชักชวนเล่นเว็บพนันออนไลน์มอมเมาเยาวชนให้หลงผิดเข้าสู่วงจรการพนันออนไลน์นั่นเองครับเนี่ยฮะ บางช่วงบางตอนของเธอก็แต่งชุดว่ายน้ำเป็นนางแบบสาวสุดเซ็กซี่แล้วก็หน้าตาดีด้วยนั่นเองครับ โดยทางตำรวจสืบนครบาลนะครับได้มีการสืบสวนหาข่าวแล้วก็ทราบว่าตัวของนางสาวอารยานี่นะครับเธอมักจะทำคอนเทนต์แปะลิงก์โฆษณานะครับมีการระบุชื่อเว็บไซต์กระทั่งเมื่อวานนี้ทางสืบนครบาลได้นำทีมเข้าไปตรวจค้นที่พักของนางสาวอารยาตามหมายค้นของศาลนะครับก็ไปที่จุดนี้เลยภายในห้องพักอยู่ที่เคหะร่มเกล้า 15 แยก 6-1 นะครับแขวงคลอง 2 ต้นนุ่นเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนั่นเองครับนี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นและก็ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือพร้อมด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พบว่ามีการใช้งานบัญชี Facebook และ Instagram ของนางสาวอารยาซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน
ค่ะ
เธอเนี่ยได้มีการโพสต์แล้วก็ลงสตอรี่ทำคอนเทนต์โฆษณาให้กับเว็บพนันออนไลน์หลายเว็บไซต์อย่างที่บอกกันไปมีการระบุชื่อเว็บไซต์แปะลิงก์แล้วก็มีข้อความอันเป็นการชักชวนให้ประชาชนทั่วไปเข้าเล่นการพนันออนไลน์เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกุมนะครับนางสาวอารยาพร้อมด้วยของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสน.ร่มเกล้าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
อืม
ขณะที่ในชั้นจับกุมนางสาวอารยาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาให้การบอกว่ายอมรับว่าได้โพสต์โฆษณาเว็บพนันออนไลน์ด้วยตนเองจริงๆนะครับโดยมีผู้ว่าจ้างให้ตนโพสต์โฆษณาชักชวนเว็บการพนันออนไลน์ซึ่งได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินประมาณเดือนละ 40,000 บาทเดือนละ 40,000 อย่างที่บอกกันไปซึ่งเธอเนี่ยก็กระทำมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่ช่วงต้นปี
ค่ะ อืม
2567 มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับเนี่ยฮะก็ยังคงพบว่ามีเหล่าบรรดาคนที่มีชื่อเสียงนะ
ค่ะ
เน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์กระทำการลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะนั่นเองครับขณะที่พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับท่านผู้การจ๋อเนี่ยก็ออกมาเตือนถึงการกระทำความผิดในรูปแบบดังกล่าวนี้นะครับขอฝากไปยังบรรดาอินฟลูทั้งหลายนี่นะครับหรือบุคคลผู้ที่มีชื่อเสียงในสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยที่ยังคงมีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวอยู่นั่นเองครับขอให้หยุดการกระทำนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชนและก็คนทั่วไปซึ่งอาจจะหลงผิดเข้าสู่วงจรการพนันออนไลน์ได้จะอ้างว่าไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดอันนี้ไม่สามารถอ้างได้นะบางคนบอกว่าโอ้หนูไม่รู้จริงๆค่ะตำรวจขาอันนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเธอเนี่ยคือมีหน้าตาไปละไม้คล้ายคลึงกับอิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือไม่อย่างไรก็เลยเป็นที่มานี่นะครับของชื่อเธอก็คืออิงฟ้าบวกกับชื่อจริงก็คืออารยานะครับมาเป็นอิงฟ้าอารยานั่นเองครับ
ค่ะ เออ อ่า คืออาจจริงๆเธออาจจะชื่ออิงเฉยๆแต่ว่าเพิ่มเติมเป็นอิงฟ้าหรือว่าชื่อน้องฟ้าแต่ว่าเปลี่ยนชื่อก็ได้คุณอ้านนะหรืออาจจะเป็นชื่อเธออยู่แล้ว
ครับ
นะคนเราก็สามารถชื่อที่จะซ้ำกันได้อะแต่แจ้งเตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะคะคืออย่าไปหลงเชื่อเรื่องของการแบบว่ากดลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปเล่นการพนันนะคะช่วงนี้คือเขาบอกว่ามีหลายคนเลยคุณอั้นเสียการพนันเยอะมากนะคะแล้วก็โอ้โหไปกระทำการไม่ดีก็คือเรียกว่าไปจี้ปล้นคือไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาฉะนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงของการเล่นเนี่ยนะคะบางทีมันทำให้เราติดแล้วก็หลายๆคนก็ออกมาชี้แจงเลยนะว่าเล่นทีไรไม่เคยได้เลยคุณอั้นมีแต่เสีย
ครับ ครับบางส่วนใน
อืม
Facebook นะครับของสืบนครบาล IDMB ประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า มีเยอะเลยค่ะนะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับก็คือเห็นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เจ้าหน้าที่เดินหน้าจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเพราะว่าเยาวชนหลายคนนี่นะครับก็หลงผิดเข้าไปเล่นพนันออนไลน์แล้วก็เสียเงินเสียทองแล้วก็เสียอนาคตด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ